เสียงเคาะปากกาปาร์เกอร์สีเงินบนโต๊ะไม้มะฮอกกานีขัดมันดัง เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทว่าแฝงไว้ด้วยอำนาจกดดันพักซูยอนประธานหญิงแห่งซองจินกรุ๊ป กลุ่มบริษัทโชบลอนยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ กวาดสายตาเย็นเยียบ มองเหล่าผู้บริหารระดับสูงที่นั่งเรียงรายในห้องประชุม หรูบนชั้นสูงสุดของตึกระฟา ใจกลางย่านกังนัม แสงอาทิตย์ยามสายสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่เผยให้เห็นทิวทัศน์ของกรุงโซลที่แผ่กว้างสุดลูกหูลูกตา แต่ภายในห้องกลับอบอวลไปด้วยความตึงเครียด ข้อเสนอโครงการพัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำฮัน ดิฉันต้องการตัวเลขที่ชัดเจนกว่านี้ ผลกระทบต่อชุมชนต้องประเมินให้รอบด้าน แต่ผลกำไรก็ต้องคุ้มค่ากับการลงทุนมหาศาล น้ำเสียงของเธอราบเรียบ แต่ตรงพลังทุกคำพูดคือคำสั่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามชุดสูทสร้างตัดสีเทาเคิมขับเน้นรูปร่างสูงสง่า ผมสีดำขลับรวบตึง เผยให้เห็นใบหน้าเรียวที่แต่งแต้มเครื่องสำอางอย่างบางเบา แต่ไรที่ติดวงตาคมกริบภายใต้กรอบแว่นตาไร้กรอบฉายแววเฉียบแหลม และเย็นชา จนยากจะหยั่งถึงชีวิตของพักซูยอน คือความสมบูรณ์แบบที่สร้างขึ้นจากความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น และการตัดสินใจที่เฉียบขาด เธอคือสตรีเหล็กผู้กุมบังเหียนอาณาจักรธุรกิจมูลค่าหลายล้านล้านวอน แต่ภายใต้ภาพลักษณ์อันแข็งแกร่งนั้น ซุกซ่อนความโดดเดี่ยว และอดีตที่เธอพยายามจะลืมเลือนในอีกมุมหนึ่งของมหานครโซลอันกว้างใหญ่ มินชายหนุ่มวัย 25 ปีกำลังเช็ดเหงื่อที่ไหลอาบแก้ม ขณะยกกล่องสินค้าหนักอึ้งจากรถมอเตอร์ไซค์คันเก่า เสื้อยืดสีมอซอและกางเกงยีนสีจางบ่งบอกถึงชีวิตที่ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำแววตาของเขาฉายแววเหนื่อยล้า แต่ก็ยังคงมุ่งมั่น เขาทำงานพิเศษหลายอย่าง ทั้งส่งของเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อกลางคืน ดิฉันต้องการตัวเลขที่ชัดเจนกว่านี้ ผลกระทบต่อชุมชนต้องประเมินให้รอบด้าน แต่ผลกำไรก็ต้องคุ้มค่ากับการลงทุนมหาศาล น้ำเสียงของเธอราบเรียบแต่ตรงพลัง ทุกคำพูดคือคำสั่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามชุดสูทสร้างตัดสีเทาเคิมขับเน้นรูปร่างสูงสง่า ผมสีดำขลับรวบตึงเผยให้เห็นใบหน้าเรียวที่แต่งแต้มเครื่องสำอางอย่างบางเบา แต่ไรที่ติดวงตาคมกริบภายใต้กรอบแว่นตาไร้กรอบฉายแววเฉียบแหลม และเย็นชาจนยากจะหยั่งถึงชีวิตของพักซูยอน คือความสมบูรณ์แบบที่สร้างขึ้นจากความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น และการตัดสินใจที่เฉียบขาด เพื่อหาเงินมารักษาแม่ฮันเยจิน ผู้ป่วยด้วยโรคไตระยะสุดท้าย โรงพยาบาลทบาลที่แม่ของเขารักษาตัวอยู่แออัด และจอแจไปด้วยผู้คนกลิ่นยา และเสียงครวญครางของผู้ป่วยอบอวลไปทั่วมินจุน มองแม่ที่นอนซูบผอมอยู่บนเตียงแบบนาซีดเซียวของแม่ มีรอยยิ้มอ่อนแรงส่งมาให้เขาหัวใจของเขาก็ปวดร้าว บอกว่าอาการของแม่ทรุดลงเรื่อย การฟอกไตเป็นเพียงการยื้อเวลาสิ่งที่แม่อาจต้องการคือการปลูกถ่ายไต ซึ่งค่าใช้จ่ายสูงลิบลิ่วเกินกว่าที่เขาจะแบกรับไหวเย็นวันนั้น หลังจากกลับจากทำงานและดูแล มินจุนกลับมายังห้องเช่าเล็กๆแคบ ที่เขาอาศัยอยู่ความอัดอั้นตันใจทำให้เขาอยากจะระบายด้วยความบังเอิญ เขาเปิดหีบไม้เก่าของแม่ ที่เก็บไว้ใต้เตียงในนั้น มีสมุดบันทึก เล่มเล็กๆและรูปถ่ายเก่ากันสองสามใบรูปหนึ่งเป็นรูปแม่ของเขา สมัยยังสาวยืนยิ้มเคียงข้างผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูสง่างามและคุ้นตาอย่างประหลาด เมื่อเพ่งมองชัดตัน หัวใจของมินจุนก็กระตุกวูบ ผู้หญิงในรูปนั้น คือพักซูยอน ประธานซองจินกรุ๊ป ในสมุดบันทึกมีข้อความสั้นๆที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งในอดีต และความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้ง พร้อมกับคำเปรยถึงลูกที่เธอไม่เคยได้พบหน้า ความจริงที่เพิ่งค้นพบถาโถมเข้าใส่คังมินจุนราวกับคลื่นยักษ์พักซูยอน คือคนรักเก่าของแม่ คือคนที่ทอดทิ้งแม่ไป และที่สำคัญที่สุดคือผู้ให้กำเนิดของเขา ความรู้สึกสับสน โกรธแค้น และสิ้นหวังปะปนกันจนแทบระเบิด แต่ในความมืดมิดนั่นเอง ประกายแห่งความหวังริบหรี่ก็ปรากฏขึ้น หากพักซูยอนคือแม่ผู้ให้กำเนิด บางทีเธออาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแม่ของเขาได้ วันรุ่งขึ้น มินจุนตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าบินที่สุดในชีวิต เขามุ่งหน้าไปยังตึกซองจินทาวเวอร์สำนักงานใหญ่ของซองจินกรุ๊ป ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เขาพยายามจะขอบประธานพัก แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาปลอดภัย และพนักงานต้อนรับรูปร่างสูงใหญ่ สกัดกั้นอย่างสุภาพทว่าแข็งกร้าว ท่านประธานมีกำหนดการประชุมตลอดทั้งวัน กรุณานัดหมายล่วงหน้าครับ ผมมีเรื่องด่วนจริงๆ เกี่ยวกับชีวิตคน มินจุนตะโกน แต่เสียงของเขากลืนหายไปในความโอ้อาของล็อบบี้ที่เต็มไปด้วยนักธุรกิจในชุดสูทราคาแพง ในที่สุดเมื่อเห็นพักซูยอนเดินออกมาจากลิฟต์ส่วนตัวพร้อมด้วยเลขานุการและทีมรักษาความปลอดภัย มินจุนก็ตัดสินใจฝ่าวงล้อมเข้าไป คุณพักซูยอน เขาลองเรียกชื่อเธอเสียงดัง จนทุกคนหันมามอง พักซูยอนหยุดชะงัก ดวงตาคมกริบรีลงมองชายหนุ่มแปลกหน้าที่เนื้อตัวมอมแมม คุณเป็นใคร ผมคังมินจุน ลูกชายของฮันเยจิน มินจุนยื่นรูปถ่ายเก่าของแม่กับเธอให้ดู แม่ผมกำลังจะตาย คุณต้องช่วยแม่ผม พักซูยอนจ้องมองรูปถ่ายในมือของมินจุน ใบหน้าของเธอซีดเผือดไปชั่วขณะ ความทรงจำที่เธอพยายามฝังกลบมานานหลายสิบปีผุดขึ้นมาราวกับฝันร้าย แต่เพียงเสี้ยววินาที สีหน้าของเธอก็กลับมาเรียบเฉยและเย็นชาดังเดิม ฉันไม่รู้จักคุณ และไม่รู้จักผู้หญิงในรูปนี้ด้วย คุณคงเข้าใจผิดแล้ว เธอพูดเสียงเย็น ถ้าคุณพยายามจะสร้างเรื่องเพื่อแบล็กเมล์แล้วก็คุณคิดผิดแล้ว เลขาคิมหรือคิมจีซอกชายวัยกลางคนท่าทางสุขุมก้าวเข้ามาขวางระหว่างทั้งสองคน ขอประทานโทษท่านประธานครับ ผมจะจัดการเรื่องนี้เอง เขาหันพูดกับมินจุนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ยังความสุภาพ กรุณาออกไปจากที่นี่ด้วยครับ หากคุณยังก่อความวุ่นวาย ผมจำเป็นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ มินจุนกำหมัดแน่นแน่นด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง เขาถูกลากตัวออกไปจากตึกสูงระฟ้าแห่งนั้นทิ้งไว้ เพียงความรู้สึกอับยศอดสูและคำถามที่ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้ใจดำถึงเพียงนี้ ภายในห้องทำงานหรูหราบนชั้นสูงสุด พักซูยอนยืนนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังทิวทัศน์ของกรุงโซล ที่เคยทำให้เธอรู้สึกถึงอำนาจและความสำเร็จ แต่วันนี้มันกลับดูว่างเปล่าและเย็นชารูปถ่ายใบนั่น พักสุยอนจ้องมองรูปถ่ายในมือของมินจุน ใบหน้าของเธอซีดเผือดไปชั่วขณะ ความทรงจำที่เธอพยายามฝังกลบมานานหลายสิบปีผุดขึ้นมาราวกับฝันร้าย แต่เพียงเสี้ยววินาที สีหน้าของเธอก็กลับมาเรียบเฉยและเย็นชาดังเดิม ฉันไม่รู้จักคุณและไม่รู้จักผู้หญิงในรูปนี้ด้วย คุณคงเข้าใจผิดแล้ว เธอพูดเสียงเย็น ถ้าคุณพยายามจะสร้างเรื่องเพื่อแบล็กเมล์แล้วก็คุณคิดผิดแล้ว เลขาคิมหรือคิมจีซอกชายวัยกลางคนท่าทางสุขุมก้าวเข้ามาขวางระหว่างทั้งสองคน ขอประทานโทษท่านประธานครับ ผมจะจัดการเรื่องนี้เอง ฮันเยจิน ใบหน้าที่เธอเคยรักและทอดทิ้งไปอย่างเลือดเย็น เพื่ออนาคตทางธุรกิจ ความรู้สึกผิดที่ถูกกดทับไว้ลึกสุดใจ เริ่มผุดขึ้นมากัดกินจิตใจของเธอ เลขาคิม เธอเรียกเลขานุการส่วนตัวที่ยืนรออยู่เงียบๆสืบเรื่องของผู้ชายคนนั้น คังมินจุนและผู้หญิงที่ชื่อฮันเยจินมาให้ฉันอย่างละเอียดที่สุด และต้องเป็นความลับ ครับ ท่านประธาน เลขาคิมรับคำเขารับใช้ตระกูลพักมานานพอที่จะรู้ว่าเมื่อไรควรจะทำและเมื่อไรควรจะทำตามคำสั่ง โดยไม่มีข้อสงสัย หลายวันต่อมา รายงานผลการสืบสวนถูกวางลงบนโต๊ะทำงานของพักซูยอน ข้อมูลทุกอย่างตรงกับที่มินจุนกล่าวอ้าง ฮันเยจินคืออดีตคนรักของเธอจริงๆ และกำลังป่วยหนักด้วยโรคไตระยะสุดท้าย ส่วนคังมินจุน ก็คือลูกชายของเธอ ลูกชายที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ หัวใจของซูยอนบีบรัดอย่างรุนแรง ภาพของเด็กหนุ่มดวงตามุ่งมั่น แต่สิ้นหวัง คนนั้นยังติดตาความรู้สึกสับสนถาโถมเข้าใส่เธออีกครั้ง ส่วนหนึ่งของเธออยากจะปฏิเสธความจริงนี้ อยากจะลบเลือนอดีตที่น่าอับอายนี้ไปให้พ้นจากชีวิตสมบูรณ์แบบของเธอ แต่อีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใจของเธอ กลับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ในขณะเดียวกันอาการของฮันเยจินก็ทรุดหนักลงอย่างรวดเร็ว และไตของเธอทำงานล้มเหลวเฉียบพลัน หมอบอกว่าจำเป็นต้องได้รับผ่าตัดปลูกถ่ายไตโดยด่วนที่สุด และต้องใช้ยาพิเศษที่มีราคาแพงมหาศาล หากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงที โอกาสรอดของเธอก็แทบจะไม่มีมินจุนสิ้นหวังจนแทบขาดใจ เขาพยายามติดต่อพักซูยอนอีกครั้งแต่ก็ไร้ผล เขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกแล้ว ข่าวอาการทรุดหนักของฮันเยจินส่งตรงถึงหูของพักซูยอน ผ่านทางเลขาคิมในที่สุดกำแพงน้ำแข็งที่เธอสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองมานานหลายปี ก็เริ่มมีรอยร้าวภาพของฮันเยจินในอดีต รอยยิ้มที่สดใสความรักที่บริสุทธิ์ ซ้อนทับกับภาพของคังมินจุนที่กำลังต่อสู้เพื่อชีวิตของแม่ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เอาชนะความบัวเรื่องอือฉาวและผลกระทบต่อชื่อเสียงของเธอ เลขาคิมซูยอนตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จัดการย้ายคุณฮันเยจินไปยังโรงพยาบาลในเครือซองจินที่ดีที่สุดทันที ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด และหาทีมแพทย์ที่เก่งที่สุดมารักษาเธอ ทั้งหมดนี้ทำในนามของผู้ใจบุญนิรนาม อย่าให้ใครรู้ว่าเป็นฉัน ครับท่านประธาน เลขาคิมคงรับคำสั่งในใจลึกๆ เขาก็รู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดนายหญิงของเขา ก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง มินจุนประหลาดใจและดีใจจนน้ำตาไหล เมื่อจู่แม่ของเขาก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างไม่คาดฝัน มีคนใจบุญนิรนามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด และย้ายแม่ของเขาไปยังโรงพยาบาลเอกชนหรูหราที่มีเครื่องมือแพทย์ทันสมัย และทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แต่ความดีใจนั้นก็เจือปนไปด้วยความสงสัย เขาพยายามสืบหาว่าใครคือผู้ใจบุญคนนั้น แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆในใจลึกๆเขาสงสัยว่าเป็นพักซูยอน แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อ หรือบางทีอาจจะไม่อยากยอมรับความช่วยเหลือจากคนที่เคยทำให้จิตใจแม่ของเขาอย่างแสนสาหัสหลายวัน ผ่านไปการรักษาเป็นไปด้วยดี อาการของฮันเยจินเริ่มทรงตัวพักซูยอนแอบไปเยี่ยมเยจินที่โรงพยาบาลในเวลากลางคืน เธอสวมหมวกและแว่นตาดำเพื่ออำพรางตัว แต่โชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อเธอได้พบกับคังมินจุนที่กำลังเฝ้าไข้แม่อยู่พอดี คุณมาทำอะไรที่นี่ มินจุนถามเสียงแข็ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัย ฉันแค่มาดูอาการคนไข้ สุยอนตอบเสียงตะกุกตะกัก เธอไม่เคยรู้สึกประหม่าเช่นนี้มาก่อน คนไข้คนไหน หรือว่าคุณคือ มินจุนจ้องมองเธออย่างจับผิด คุณคือคนที่ช่วยเหลือแม่ผมใช่ไหม ทำไมต้องทำลับหล่อๆด้วย กลัวคนอื่นจะรู้ความจริงหรือไงว่าคุณเคยทิ้งแม่ผมไปอย่างไม่ใยดี คำพูดของมินจุนเหมือนมีดกรีดหัวใจของซูยอน เธออยากจะอธิบายอยากจะขอโทษ แต่คำพูดมากมายจุกอยู่ที่ลำคอ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้ เธอพูดได้เพียงเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจ มินจุนหัวเราะอย่างขมขื่น คุณทำลายชีวิตแม่ผม แล้วตอนนี้คุณคิดว่าแค่ให้เงินมันจะชดเชยทุกอย่างได้งั้นหรอ การเผชิญหน้าครั้งนั้นจบลงด้วยความตึงเครียดและไม่เข้าใจกัน แต่ถึงกระนั้น เหตุการณ์เล็กน้อยเคียงนายในโรงพยาบาลก็เริ่มทำให้กำแพงน้ำแข็งในใจของสุยอนค่อยละลายลง เทนความรักและความทุ่มเทที่มินจุนมีต่อแม่เขาอดหลับอดนอนเฝ้าไข้พูดคุยกับแม่ ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เช็ดตัวให้แม่อย่างไม่รังเกียจ ภาพเหล่านี้ทำให้เธอวนนึกถึงความรู้สึกอบอุ่นที่เธอเคยมีเมื่อนานมาแล้ว ความรู้สึกของการเป็นที่รักและต้องการใครสักคนในขณะเดียวกัน มินจุนเองก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างในตัวพักซูยอดย้อนแววตาที่เคยเย็นชาของเธอดูสับสนและเจ็บปวดในบางครั้ง เขารู้สึกได้ถึงความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ท่าทีที่แข็งก้าว ความรู้สึกเกลียดชังในใจของเขา เริ่มสั่นคลอน เขาไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงรู้สึกเช่นนี้ การผ่าตัดปลูกถ่ายไตของฮันเยจินผ่านพ้นไปด้วยดี ทีมแพทย์ประสบความสำเร็จในการนำไตจากผู้บริจาคที่ไม่ประสงค์ออกนาม ซึ่งแท้จริงแล้วคือการจัดการของซองจินกรุ๊ปผ่านเครือข่ายที่ซับซ้อน มาปลูกถ่ายให้เธอทุกคนต่างโล่งใจ โดยเฉพาะมินจุนที่เฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ทว่าไม่กี่วันหลังการผ่าตัดฮันเยจิน เกิดภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลัน ร่างกายของเธอต่อต้านไตใหม่ อาการของเธอทรุดลงอย่างเร็วจนน่าใจหาย หมอแจ้งว่า 24 ชั่วโมงข้างหน้าคือช่วงเวลาวิกฤตที่สุด หากผ่านพ้นไปได้ โอกาสรอดของเธอก็จะสูงขึ้น ข่าวร้ายนี้ทำให้ทั้งโรงพยาบาลตกอยู่ในความเงียบงันมินจุนแทบทรุดลงกับพื้น ความหวังที่เพิ่งก่อตัวขึ้นพังทลายลงในพริบตา เขานั่งนิ่งอยู่หน้าห้องไอซียูดวงตาแดงก่ำแต่ไร้น้ำตาพักสุยอน เมื่อทราบข่าวจากเลขาคิม เธอก็รีบรุดมายังโรงพยาบาลทันที ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และความกังวลใจถาโถมเข้าใส่เธออย่างรุนแรง จนไม่สามารถนั่งทำงานอยู่ที่บริษัทได้อีกต่อไป เธอพบมินจุน นั่งหมดอาลัยตายอยู่หน้าห้องไอซียู สภาพของเขาดูน่าเวทนาจนเธออดไม่ได้จนเธออดไม่ได้ ที่จะเข้าไปนั่งข้างๆบรรยากาศระหว่างคนทั้งสองเต็มไปด้วยความเงียบที่อึดอัด มีเพียงเสียงเครื่องช่วยหายใจ และเสียงฝีเท้าของบุคลากรทางการแพทย์ที่เดินขวักไขว่ไปมา มินจุนไม่ได้พูดอะไรซูยอนเองก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ฉันเสียใจ ในที่สุดซูยอนก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อน น้ำเสียงของเธอสั่นเครืออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันไม่เคยคิดว่าเรื่องมันจะเลวร้ายขนาดนี้ มินจุนหันมามองเธอดวงตาของเขาว่างเปล่า เสียใจแล้วมันได้อะไรขึ้นมา แม่ผมอาจจะไม่รอด ทั้งหมดเป็นเพราะคุณ แม้จะพูดด้วยความโกรธ แต่น้ำเสียงของเขากลับแฝงไว้ด้วยความอ่อนล้าและสิ้นหวัง ฉันรู้ว่าฉันผิด ฉันผิดมาตลอด ซูยอนยอมรับอย่างหมดสิ้นแล้ว ซึ่งการป้องกันตัวเอง ในอดีต ฉันมันโง่เขลาและเห็นแก่ตัว ฉันเลือกอนาคตของตัวเอง โดยไม่สนใจความรู้สึกของใคร รวมถึงแม่ของเธอด้วย เธอเริ่มเล่าถึงแรงกดดันจากครอบครัว ที่คาดหวังให้เธอสืบทอดธุรกิจความฝันที่เธอต้องละทิ้ง และความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต ที่เธอเลือกที่จะทอดทิ้งฮันเยจินไป เธอไม่ได้คาดหวังให้มินจุนให้อภัย แต่เธอแค่ต้องการระบายความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจมานานหลายสิบปี มินจุนนั่งฟังเงียบเชียบความโกรธแค้นในใจของเขายังคงคุกรุ่น แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากปากของซูยอน เขาก็เริ่มเห็นภาพอีกด้านหนึ่งของเหรียญผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆเขา ตอนนี้ไม่ใช่ประธานเชลผู้เย็นชาและไร้หัวใจ แต่เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่เคยทำผิดพลาด และกำลังทุกข์ทรมานกับผลของการกระทำนั้น ความสับสนและความเห็นใจเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขาอย่างช้า เวลาผ่านไปอย่างเชื่อช้าแต่ละนาทีราวกับยาวนานเป็นชั่วโมงทั้งซูยอนและมินจุนต่างก็ภาวนาให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในที่สุด ประตูห้อง ICU ก็เปิดออกนายแพทย์เจ้าของไข้เดินออกมาด้วยสีหน้าที่อ่านไม่ออก คุณฮันเยจิน เธอพ้นขีดอันตรายแล้วครับ คำพูดนั้นราวกับเสียงสวรรค์มินจุนปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น น้ำตาแห่งความโล่งใจไหล อาบแก้มพักสุยอน เองก็รู้สึกเหมือนยกภูเขาทั้งลูกออกจากอกเธอ เผลอยื่นมือไปบีบไหล่มินจุนเบา เป็นการปลอบโยนโดยไม่รู้ตัวในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั่นเอง กำแพงที่ขวางกั้นระหว่างคนทั้งสอง ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง แม้จะยังไม่มีคำว่า แม่หรือลูกออกมาจากปากของใคร แต่ความผูกพันบางอย่างก็ได้ก่อตัวขึ้นแล้ว อย่างเงียบหลายสัปดาห์ต่อมา ฮันเยจินอาการดีขึ้นตามลำดับ เธอฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว จนน่าอัศจรรย์ พักสุยอนตัดสินใจที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตของเยจินและมินจุนอย่างเต็มที่ และเปิดเผยมากขึ้น แม้จะยังไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะว่ามินจุนคือลูกชายของเธอ แต่เธอก็ให้การดูแลและสนับสนุนทุกอย่างในฐานะผู้มีพระคุณคนสำคัญ จัดหาอพาร์ตเมนต์ที่สะดวกสบายและกว้างขวางกว่าเดิม ให้เยจินและมินจุนได้พักอาศัย พร้อมทั้งจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแลเยจินอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้เธอยังเสนอทุนการศึกษาให้มินจุนได้กลับไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในสาขาที่เขาต้องการเพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างซูยอนกับมินจุนยังคงมีความกระอักกระอ่วนอยู่บ้าง แต่ก็มีความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น มินจุนเริ่มเรียกซูยอนว่าคุณซูยอน หรือบางครั้งก็หลุดปากเรียกว่าท่านประธาน โดยน้ำเสียงที่อ่อนลง เขายอมรับความช่วยเหลือจากเธอด้วยความขอบคุณ แม้จะยังคงพยายามรักษาศักดิ์ศรีของตนเองอยู่เสมอ ซูยอนเองก็เริ่มหาเวลาว่างจากการทำงานที่รัดตัวมาเยี่ยมเยียนเยจิน และพูดคุยกับมินจุนบ้างเป็นครั้งคราว เธอเรียนรู้ที่จะแสดงความห่วงใยอย่างจริงใจมากขึ้น รอยยิ้มที่เคยหาได้ยากบนใบหน้าของเธอ เริ่มปรากฏให้เห็นบ่อยขึ้น เมื่อเธอได้ใช้เวลารวมคนทั้งสองเลขาคิมมองภาพเหล่านั้น ด้วยความรู้สึกยินดี เขาไม่เคยเห็นนายหญิงของเขา มีความสุข และผ่อนคลายเช่นนี้มาก่อน การปรากฏตัวของคังมินจุนไม่ได้นำมาซึ่งปัญหาอย่างที่เขาเคยหวั่นเกรงในตอนแรก แต่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้พักซูยอนได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต อิดและความสุข1 ปีผ่านไป คังมินจุนกำลังขมักเขม้นกับการเรียนในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งของกรุงโซล เขาค้นพบว่าตัวเองมีความสุขกับการออกแบบและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เขาตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่เพื่ออนาคตของตัวเอง และเพื่อแม่ที่สุขภาพแข็งแรงขึ้นมากแล้ว ฮันเยจินยิ้มอย่างมีความสุขทุกครั้งที่มองดูลูกชาย เธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และเริ่มทำงานฝีมือเล็กน้อย เป็นการผ่อนคลายพักซูยอนยังคงเป็นประธานหญิงแห่งซองจินกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลเช่นเดิม แต่เธอดูผ่อนคลายและเข้าถึงง่ายมากขึ้น เธอเริ่มให้ความสำคัญกับโครงการเพื่อสังคมเมฟเดนมิลเอส ของบริษัทอย่างจริงจัง โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และเด็กด้อยโอกาส เธอเรียนรู้ว่าความสำเร็จทางธุรกิจที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขผลกำไรเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการสร้างคุณค่าคืนสู่สังคม ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับมินจุนพัฒนาไปทิศทางที่ดีขึ้น พวกเขาสามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดอกมากขึ้น แม้จะยังไม่มีใครเอ่ยถึงสถานะที่แท้จริงของกันและกัน แต่ความผูกพันทางสายเลือดที่มองไม่เห็นก็ได้ ถักทอสายแห่งความ